สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Poona USA Channel ค่
ฮัลโหลสวัสดีค่
สวัสดีค่
ะ
ะ
ะ
วันนี้เรามา
นางรำแทมป้า
หน้าหนูเต็มเพื่อนเลยอ่ะ
ใช่วันนี้เรามารำที่แทมปาไม่ใช่
อ่า
คิสซิมี
กิซิมี่ออแลนโด
ออร์แลนโดค่ะ เป็นครั้งที่3แล้วนะคะ เนี่ยสาวๆนางรำมีแต่คนสวยๆค่ะ ดูสิ สวยทุกคนเลย
เอาไปห้องน้ำด้วย
มีอยู่ห้องน้ำด้วยนะคะ อยู่ที่ห้องน้ำเดี๋ยวไปดูกันห้องน้ำมีในห้องน้ำด้วยนะคะ รำถวายค่ะ อันนี้ กำลังแต่งหน้ากันอยู่นะคะ
มันหมดแล้ว
กำลังแต่งนงแต่งหน้ากัน
เหลือแต่ มาจากแทมป้าค่ะ
เพื่อนบ้านค่ะเพื่อนบ้าน
ยังไม่ ได้เสร็จเลยค่ะ
ค่ะเพื่อนบ้านกันนะคะ เนี่ยกำลังแต่งนงแต่งหน้ากันอยู่นะคะ
ส่องกระจก
ทุกคนดูสิ
นี่เก้า
มีแต่คนงามๆนะคะ งามโพดโพบักโมบักแตงงามบะล่ำบะเหลือ
โอ้แล้วว่าบักโม่
บางที่ไป
ว่าแม่นงามหนีหมดบ่
ปุ่นนะ ปุ่นนะเอ้ยงามบะล่ำบะเหลือนะคะ
งามหนีหมดเหลือแต่
มีแต่สาวอีสาน
ป้าดขนตาโม่งตาใหญ่แท้ปะนั่งว่าบ่ติด
ไป ว่าแม่นขนตา made in Thailand นะคะ ตากันใหญ่ๆบานโอ้ยจะมันเข้ากันงามค่ะ
Made in USA
คุณนะ
เคยเห็นคนตาโมงไหมคะ แปลว่าตาใหญ่
ตาใหญ่ใช่ไหม
ตาโมงอ่ะ
ตาพี่นะตาปลาดุก
ไว้หนูตาปลาช่อน
<laughs> อันนี้คนนี้เขาตาโตไม่ต้องไปทำอะไรเลยตาเขาโตอยู่แล้วเนี่ย
ตานกฮูก
ดูสิสวยเห็นไหมคะสวย
ว่าขนตาแล้วเนาะมีอันเพชรมี
มีเพชรมีพลอย
มาให้เพิ่นล่างเยอะมากพี่ไก่หาคนล่างมือ
ไปรอให้เพิ่นแต่งหน้ากัน เขาแต่งหน้าเอาอีกคนอีกเนี่ยเขามีช่างประจำตัวนะ
ที่จริงเมื่อวานนี้มีเวลาแต่ทีเนี้ย
อันนี้เป็นวันเป็นงานอะไรคะเนี่ยงาน
งานเทศกาลอาหาร
เทศกาลอาหารไทยนะคะ เนี่ยขอบคุณค่ะคุณพี่ขอบคุณนะ อันนี้เขาจะมีช่างประจำตัวนะคะ นางงามคนนี้
นางงาม
เขาเป็นคนที่โชคดีมากนะคะ สวัสดีนะคะ น้องกุ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ
สาว
สาวอุบลจ้า
สาวจังหวัดอุบลนะคะคนอำเภอเขื่องนะคะ
จ้า อำเภอเขื่องในจ้า
เครื่องอย่างเดียว
เครื่องอย่างเดียวบ่ได้เด้
เครื่องเดียวไม่ได้ต้องเครื่องในนะคะ จะมีเครื่องในด้วยนะคะ สาวเครื่องใน คนนี้ก็มีช่างประจำตัว ช่างก็เซ็กซี่เซ็กซี่นะวันนี้
แท็กซี่ประจำ
ปากซีด
เซ็กซี่นะวันนี้ช่างเนี่ย โอ้ อันนี้ของแตรนะคะ ทุกคนช่างเนี่ยเขาเรียนมาเขาจบ จากเมืองไทยนะคะ ช่างแต่งหน้านะคะ น้องวาดนะคะ น้องวาดเป็นตากล้องให้พวกพี่อีกนะ ฝีมือสุดยอดมากวันนั้นนะ
ช่างซีดอยู่ตอนนี้
อันนี้
ถ้ามองหาผู้ชายมีแต่ผู้หญิง
จะว่างอะไรคะ
โอ้คนมาช่วยแล้ว
อันนี้ ศาลานะคะทุกคน
Try to get the top one. ขอบคุณค่ะ
รูปธรรมดา
วิดีโอ
โอเค
โอเค
จะให้ยืนยังไงคะช่าง
เอาอย่างนั้นแหละสวย
ยังไงคิดว่าตัวเองสวย
ยืนยังไงที่ตัวเองสวยใช่ไหม
มิสยูนิเวิร์ส
โอเค one two three เออเอาท่าไหว้
โอ้โหงามอย่างไทย
One two three
งามอย่างไทยขอบคุณนะคะ ทุกคนตรงนี้จะเป็นแผนก แม่ค้าขายของมาดูต้นมงต้นไม้เผื่อมีลิ้นจี่เราอยากได้ลิ้นจี่
แต่พี่ว่าพี่จะมามันไม่กลับเอาเดี๋ยวมกรานี่
อยากได้ลิ้นจี่มาดูลิ้นจี่นะคะมีไหม
จะน้อยเขาเปิดให้กินเหรอดิ
ขายอาหารนะคะทุกคนมาดูสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้มีไส้กรอกด้วย เดี๋ยวกลับมาซื้อ
มีไส้กรอกด้วย
เดี๋ยว
เดี๋ยวมาดูต้นมงต้นไม้ เป็นงานเทศกาลอาหารนะคะทุกคน มาเดินดูต้นไม้เผื่อมีลิ้นจี่ เราอยากได้ลิ้นจี่อุ้ยกะเพราสวยมาก ต้นกะเพราสวยมาก โอ้ยนี่ไงลิ้นจี่ ต้น50เหรียญ นี่มีลิ้นจี่นี่ต้นนี้50เหรียญ อันนั้นลำไย50เหรียญ มีละมุดด้วย ต้นไม้ต้นละ50เหรียญค่ะทุกคน อันนี้มะขาม15เหรียญนะคะ ขนุนก็50เหรียญมะม่วงก็50เหรียญทุกอย่าง50เหรียญหมดเลยนะคะ Excuse me สวัสดีจ้า โอ้ยต้นอันนี้งามมากเลย นี่ ผักชีฝรั่งงามมาก
โอ้มะละกอ
เขาเรียกผักอะไร
เราจะมาซื้ออะไรกินเราจะมาเอา
ข้าวตองค่ะ
อันนี้จักเหรียญนี่จ้ะ
8 เหรียญจ้ะลูก
อันใบย่อป่ะจ้ะ
ไปสิ
เอา basil.
จ้ะ
อ๋อ
กะเพรา
กะเพรา stir fry.
Sweet basil. พี่ต้นอะไรอ่ะเนี่ย
มันเป็นผัก
ผักป่ะจ้ะ ผักเอียง
กับลาบอันนี้
ผักขาวตอง
ผักขาวตอง
บัวบกจ้า
ที่
ขาวตอง
นี่กินกับลาบกินกับไปพวก
มันเป็นยาจ้ะ
อยากได้จักลิ้นจี่แหละ
กินกับลาบก็ได้
กินกับลาบกับอะไรได้หมดเลยกับลาบกับผักคนบ้านเรา
ข้าวตอง
มันเป็นยา
โอ้
ไทยเรียกใบตอง
ใบตอง
ก็ว่าใบอันนี้ใบบัวบกบ้านเรา
เออใบบัวบกเนาะ
ช่วงนี้ลาบปลาลาบลาบก้อย
มาทุกคนเราจะไปข้างในกันนะคะ รอสาวๆเขากำลังแต่งตัวกันอยู่นะคะ อันนี้คือบริเวณวัดผู้คนก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ค่าเข้า 12 เหรียญนะคะ เป็นงานเทศกาลอาหารนะคะ ทุกคนที่วัดคิสมีค่ะ ที่ออร์แลนโดนะคะ อันนี้ก็คือบูธของอาหารสามารถเดิน ไปเดิน บริการนะคะ บริการได้นะคะ เขาจะมีอาหารให้ยาวไปจนถึงตรงโน้นนะคะทุกคน
ของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
30 minutes there. This is our friend.
โอเคทุกคนตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนมาดูเทศกาลอาหารนะคะ มาดูเจ้านี้ เจ้านี้มีอะไรมั่งมาดูกัน อันนี้จะมีข้าวเกรียบปากหม้อ โอ้มีสัญลักษณ์ช้างนะคะ อันนี้คือช้าง อันนี้ค่าเข้าอยู่ที่ 12 เหรียญนะคะ อันนี้ก็จะมียำ แล้วก็อันนี้เขาเรียกยำวุ้นเส้นนะคะ ยำวุ้นเส้นแผนกนี้ยำวุ้นเส้นค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูแผนกนี้ แผนกนี้คือผัดไทยนะคะ ผัดไทยแล้วก็หมูปิ้ง
ไม่เป็นไรไปหาเอานี่อยู่ตรงนี้ ตอบอยู่ตรงนี้
นี่กำลังตำส้มตำกันอยู่
ลำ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 แซ่บแซ่บนัวนัว พี่แขกนัวสมองมาหายน้ำ ไปสามอัน
เผ็ดตัวนี้เผ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้
เผ็ดอันนั้นใช่ไหม
ตัวนี้ไม่เผ็ด
พี่แขกก่อนให้พี่แขก
หอยทอดหอยทอดเจ้านี้อร่อยพี่เหี่ยวพี่เหี่ยว
ใส่ไหมใส่
น้องกุ๊กไก่
พอแล้วพี่ยาวเยอะเดี๋ยวหนูอ้วน ขอบคุณจ้ะหนูไปนั่งกินก่อนนะ